I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you
สวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้ก็พบกับเราเองนะครับกับช่องชาวเปรูพาดูนะครับ
บ พาดูรถ
กับผมครับเซลมอดอำคาสาขาปลวกแดงครับอีกหนึ่งคนครับ
กับแพ็คครับผมละออนเบาเหนือเมืองรถมากครับ
มือนี้ก็มี2ภาคนะครับที่สำเนียงคล้ายๆกันนะครับมาซอยรีวิวรถคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Mirage ปี 2018 นะครับเนาะ
เป็นปี 2018 วันนี้จะมาประชันเสียงกันนะภาคอีสานกับภาคเหนือไปเลยแล้วกันจานมอด
ครับคันนี้มีอย่างดีเนี่ยผมเบื้องต้นให้เลยก็เป็นรถมินินะครับมินิสไตล์ครอบครัวนะครับแล้วก็มีจัดทรงล้อมาให้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กทั้งสองฝั่งเลยเป็นขอบ15พร้อมจัดยางแก้มใหญ่มาให้เพื่อปิดซุ่มนะครับครับประมาณนี้ของผม
ถือว่างามเป็นรถตีงามแล้วก็ประหยัดน้ำมันแห่งการหนึ่งนะครับผมเป็นเครื่อง
แม่นครับ
1.2 นะฮะ GLX นะครับคันนี้นะ
แม่นครับ
พร้อมกับสเกิร์ตหลอดคันเนาะจานมอดเนาะ
แม่นครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับเป็นสเกิร์ตของ
ของยัง
ซามูไร
ซามูไร
แมนครับ
ซามูไรแล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจก
แมนแล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเบ้ามือจับคือมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมทั้ง4ประตูเลยนะครับ ทั้ง4ประตูเลย
สี่ประตูเลยนะครับผมไอ้ล้อแม็กนี่เขาเปลี่ยนได้ว่ะถ้ามันมางาม
บ่งามบ่งามเปลี่ยนได้นะครับอันนี้เปลี่ยนได้นะครับอยู่ที่ลูกค้ามากแบบไหนนะครับก็ลองเว้ากันเบิ่งว่าอยากได้แม็กแบบไหนถ้าพอจะเปลี่ยนได้ในราคาที่บ่เกินไปที่ผมขอได้ผมก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ทุกคันครับ
สามารถเลือกลายได้ตัวสามารถเลือกลายได้ตัวมาพอตั้งหลังบัดได้น้อยนะครับบัดได้น้อยหน้ากับกันอื่นเลยนะครับข้างหลังกับกว้างนะพร้อมกับช่องเก็บยางอะไร
แมนครับ
อันนี้จะเป็นอันนี้เนาะเก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์
แนวหลีเงินเมีย ผมเห็นสังพญายคอมนั้นหลีเงินเมียดีขนาดเลย <laughs> มองปิดอย่างนี้
มันคืออะไรลี่เงินเมีย
ลี่ไงพี่มันลี่อยู่ <laughs> ประมาณนั้นครับ
<laughs> มันลี่คือมันไม่เห็น
แมนครับ
คือมันไม่เห็น
ซุ่มจังไรดอกเคยมักหลีเงินเมียคนดีๆครับบุรีครับคือจังตากล้องผมไปละ
<laughs> ตอนนี้พับเบาะได้ป่ะได้นะ
ได้ครับได้ตัวนี้พับเบาะได้
นี่ตัวนี้พับเบาะได้นะครับ
พับเบาะเสมอพื้นเพื่อใส่ของจังสี่อันนี้ก็พับได้นะครับสามารถขนของได้ระดับหนึ่งเลย
ขนของ
นะครับ
หรือว่าอาจจะเดินทางไกลนะครับผมสามารถมันจะเดียวนี้มันจะมีอย่างก็ ไอ้ที่สูบลม
อ๋อ
มาไว้แล้วก็ให้เด็กๆได้นอน
แมนครับ
นี่ก็สะดวกสบายแหมหนึ่งอย่างนะครับผม ดึงขึ้นก่อน
แถมอีหยัง แถมอีหยัง อ่ะครับกับประมาณนี้ภายในฟังหาประตูไอประตูหานะครับคือประตูหลังนี่กันรถคันนี้ก็จะเป็นรถแฮชแบ็กมินินะครับอาจจะบ่ใหญ่เท่ายาริสหรือว่ามาสด้าแต่ก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มองหารถมินิไปใช้งานในพื้นที่แออัดอยู่นะครับก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับแมน
ครับ แม่นแนะนำเป็นคันนี้เพราะว่า ผ่อนถูก
แมน
ผ่อนถูกประหยัดน้ำมัน
แมนครับ
บับปอปีใหม่ด้วยนะปีตัวไหนจาน
ปี 18 ครับปี
ปี
18
18ไปพอตั้งไหนกันว่ายังงามขนาดไหนป่ะ
อ่ะ มาเบิงครับว่าข้างในมีอหย่างแน่ออปชันต่างๆกันนะแล้วอีกคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะครับ สีเบาะสีเบาะสีเบาะก็สีพรมเพิ่น
สีเบาะแดงด้วยนะ
ใช่สีเบาะแดง
สีเบาะแดงแสลงในใจ
บ่แมนแล้วโอ้ยบ่แมนเลย
<laughs> ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกเนาะ
แมนครับ
โชว์เหล็กไม้หน่อยจัน
อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขไมล์กันเนี่ยคันนี้เลขไมล์บ่หลายนะครับยังบ่ฮอดแสนนะครับ นี่
เตาใดอ่านไม่พอเลย
เลขไมล์อยู่ที่ 90,512 กิโลครับ
12 กิโล
รถหาปีแล้วเด้นี่
ปี 18มาพร้อมกับหน้าจอนะครับผม
โอ้ แมนหน้าจอ
เดิมสู่โรงงานเลยนี่ระบบบลูทูธ
ครับ
AUX USB อยู่ครบ
แมนครับก็ แมนระบบนี่กระจกกับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับทั้งหน้าหลังพับเข่าพับออกก็เป็นกระจกนะครับ
ครับ
เป็นกระจกเป็นไฟฟ้า <laughs> โอ้ว้าวไปหาแต่ว่า
เนี่ยคิดถึงแต่คนอื่น
ว่าละมีแน่
<laughs>
มีแน่น้อยๆ
มาพร้อมกับช่องเก็บสัมภาระนะครับผมเพราะว่ากับบุ๊กสวิตครบหมดเลยนะฮะนี่
แม่ ครับ
นะครับ ผ้าหลังคาก็งามนะก็นี่ซื้อสะอาดมากเลยนะครับผม
แม่นครับแมน
สะอาดสวยงามมากนะครับผมเป็นโทนสีดำตัดแดงเนาะอาจารย์
แมนครับพุ่มกับสีแดงเบาะสีดำคาดแดงเป็นเบาะหนัง
สีดำตัดแดง เบาะหนัง
เบาะหนังทั้งคนขับและผู้โดยสารเลยนะครับอาจารย์ โอ้ถือว่าคันนี้ก็น่าใส่นะครับเป็นรถมินิคันหนึ่งที่บ่ถือว่าแคบเลยผมว่ากว้างอยู่นะ
กว้างกว้างเพราะว่าเดี๋ยวก็ซื้อให้เมียน้อยสักคันเนาะ
แมน นะผม บ่ละ
<laughs>
ผมโสดนะครับเซลล์สองคนนี่โสดอยู่
โสดครับ
น้องที่เฮานั่งอยู่เทิงนี่ก็โสดนะครับ
ใช่ยังไม่มีเจ้าของ
Mitsubishi Mirage ยังโสดอยู่
รอปีปีดี
แมน
รอเจ้าของนะครับใครได้ไปกันนี่นะครับผมรับรองว่าสวยสดใหม่แน่นอนนะครับผม
แม่นครับคุ้มเกินคุ้มคันนี้ขายบ่แพงครับขายที่ 259,000 บาทผ่อนจักบาทพุ่นน่ะ
ผ่อน 4,000 กว่าบาท
โอ
4,000 กว่าบาทอันนี้เป็นเรทราคาฟรีดาวน์นะอาจารย์
้ แมนอ๋อเหลือค่าฟรีดาวน์ตอนนี้เขามีโปรยังไงครับอาจารย์
โปรจองครับโปรจอง <laughs> โปรจองโปรจอง199นะครับ 199
ครับ แล้วก็มีเส้นเอกสารนอกสถานที่นะครับส่งรถทั่วประเทศไทยไฟแนนซ์แลนเส้นได้ฮอดภาคใต้3วัดจังไหนภาคใต้ผมกับภาคกันแลนเส้นนะครับ ประมาณนี้เลยโปรช่วงนี้
ส่งรถก็บ่ต้องได้เสียเงินสักบาทนะครับรอรับรถที่บ้านรอปลื้มใจแน่นอนเลยครับว่ารถของเขาเนี่ย รับประกันแน่นอนเลยว่าความสวยความงามความเดิมขนาดไหนไปดูห้องเครื่องกันจันไป
แม่น ไป
ว่ามันจะงามขนาดไหนไป
ครับมาเบิงห้องเครื่องครับเดี๋ยวก็จะให้ผู้บ่าวเหนือเพื่อนแนะนำห้องเครื่องนะครับว่าจะเป็นจังไดมีอย่างแน่นะครับ
ตอนนี้ก็สตาร์ทอยู่นะครับผมรถสตาร์ทเครื่องเงียบมากเลยนะครับผม
แม่นครับ
แล้วก็แหมอย่างหนึ่งเนี่ยคือรถก็เนี่ยสวยเดิมสนิทขนาดดูคานหน้านะครับผม แน่นตักเลยนะครับ
แน่นตักแน่นตัก
ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตนี่บ่เคยขยับ ถ้าขยับนะจะมีหอยนะฮะจะมีหอย
แมน แม่นบ่ครับ มีห้อยประแจเนาะขันออกอันนี้บ่มีนะครับ
รอยซีลอะไรรอยซีลอะไรอย่างอยู่ครบนะครับผม
แมน ครับก็คือจังผมเคยบอกกันเลยไปนะครับ ว่าเวลาเบิ้งรถน่ะให้เบิ้งหม่องใดแน่ว่าเขาเคยผ่านการเปลี่ยนคันหรือว่าเปลี่ยนแชสซีมาบอให้เบิ้งซุ้มรถในล้อซุ้มรถนะครับกับสีคานนะครับต่อให้มันชนมากถึงเขาจะเปลี่ยนสีคานได้นะครับ แต่ว่าซุ้มล้อเขาบ่เฮ็ดนะครับเพราะว่าอิหยังบ่จานคันเฮ็ดสีซุ้มล้อมันต้องถอดเครื่องออกถึงเฮ็ด
ใช่
แม่นบ่ครับมันเปลืองเงินโดยบ่ใช่เหตุเขาเลยบ่เฮ็ดก็เลยให้เบิ้งหม่องนี้ครับหม่องนี้ว่ามันเป็นสีเดียวกันบ่
แล้วก็เช็คเหล็กตัวถัง
แม่นครับเช็คเหล็ก
หน้าเล่ม
แมน
เดี๋ยวนี้ย่อแมวกันนักขนาดนะครับ ผม
แม่นครับ
เหล็กตัวถังอ่ะเขาจะเอาไปตัดเอาไปแปะนะฮะ
แม่น
ต้องใจคือถ้าว่าเสียดายถ้าเอาง่ายๆเด้อถ้าเป็นคัสซีไอ้อย่างเนี้ยเอาดาดซ้ายถูน้ำถูดาดซ้ายถูได้ถ้าเขามามั่นใจจริงๆนะครับเห็นสีโป้แน่นอนเพราะว่าเขาตอกมา
อ๋อครับนี่ก็คือความรู้ใหม่ที่ผมก็เพิ่งรู้นะครับครับจานแพ็กเบาเหนือเนี่ยเราพยายามหาความรู้มาให้เฮาอยู่แล้วครับว่าในการที่เฮาซื้อรถมือสองเนี่ยหมองใดดีบ่ดีแล้วก็เซลล์หมองใดโอเคบ่โอเค
ใช่ใช่
นะครับ อ่ะของเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อ
ถือว่างานทำหนึ่งกันนะครับก็ฝากตัวนะครับรถ
แมน Mitsubishi Mirage ครับ
ครับ
ตื่นครับมาโยนมาตื่นมาหันนี่ <laughs> ครับคันนี้ก็เป็นปี 18 นะครับ
ปี 18
ก็ปีใหม่หนาไส้หานะครับหนาค้นหาหนาไส้งานอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้พันเท่าไหร่ก็อาจารย์
4,000ครับ
4,000 ขาย
กว่าบาท
259,000 บาท โคตรถือโคตรคุ้มไม่หน่อยโอ้คุ้มเกินคุ้มครับ
ประหยัดน้ำมันตัวเอง
แมนครับ โอ้ยเว่าเหนือกับอีสานงงๆกันเนี่ย <laughs> ไปทางไหนนะครับ
แล้วก็ฝากช่องเนาะ
ครับช่องชาวเปรูพาดูรถนะครับครับมื้อนี้มากับอาจารย์
แพ็คครับผม
หรือว่าติดต่อเพื่อนได้ในเบอร์
0624392600 ครับ
ครับผมครับเสื้อมอลำค่าสาขาโบแดงก็ติดต่อคนได้ที่ 0886932218 นะครับหรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้โพสต์นี้ได้ใต้คลิป
แต่คลิปนี้
ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากเบิ่งตัวไหนนะครับ
หรือว่าไผกำลังขับดูว่าใจอยู่ในตัวนี้นะเป็นปี 2018 ใจงานเป็นจะได้นะครับผม
แม่น
มารีวิวมาคุยกันได้นะครับ
ใส่ดีบอมีปัญหาหมองใดบอลองรีวิวแลกเปลี่ยนความเห็นเบิ่งในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าดีแบบใดบ่ดีแบบใดนะครับ
โอเค
มื้อนี้ก็พอสมควรแล้วเนาะ
อ่ะไปก่อนแล้วกันนะครับผมวันหน้าสองสหายจะมาอู้จะมาเอากันไดมาฮือพอ
แมนครับ ก็ลองคอมเมนต์เบิ่งมาอยากเบิ่งรุ่นใดขั้นใดนะครับเดี๋ยวกับสองสหายนี่จะมารีวิวให้ฟังนะครับทั้งคนเหนือและอีสานนะครับกับประเทศเดียวกันที่เราฮักกันคือเขา
รักกันด้วยเถิดวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคา มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ